สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องจ้าน้องซีโทรหาด่วนพี่น้องจ้ามาผู้เดียวเนาะเฮาไปธุระอันทางมาเฮาบ่ได้อยู่ในเรือนเนาะพี่น้องเนาะก็เลยเลยมาเลย ครั้งแรกว่าสิมากับอีเสี่ยวพี่น้องหักแชตบอกนางแล้วล่ะนางซุยน่ะสาวสีโทรบอกบ่ได้มาว่าซั่นมีข่าวดีแต่เช้าเลยน้องสีรถรถอ่ามาส่งที่นอนฮอดเรือนพี่น้องเอ้ยสีเลือกแล้วโอ้ยสีหยังก็เอาโลดนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหานางก่อน กินข้าวบ่เฮ้ย กินข้าวกับหยังเฮ้ยกินข้าวยังพี่อ้ายอ่าสิไปทางใดคือใส่หมวกใส่ส่งเสื้อบ่ใส่
ข้าวกับ
มาแต่จุเตา
ปิ้งไก่
โอ้ ลงเตาอีกแล้วหาก็กินข้าวเช้าบ่
แม่น
ป๊าทิโอ้น้องซีคืองามแท้ว่ามื้อนี้วะเถอะๆๆๆอ่ะสวัสดีป้าลุง
สบายดีป่ะลูก
โอ้ล้างมือเลยลูกสิกินข้าวนะ
แม่งมา
ไปล้างมือก่อนไปลูกไป
ฮะ
ไปล้างมือก่อนลูกบ่ทันเลือกบ่ทันมักบ่
ฮะ
สิเอาราคาเท่าใดก็เฮ้ย
ห้าพันกว่า
สามพันกว่าขอบใจอั่นคุณพี่ทางใดก็สีทางฝั่งไทยบ่กูลืมแหละที่เมตตาน้องซีเนาะส่งเงินมาซื้อที่นอนแล้วก็ไว้เก็บไว้ใช้แหน่นี่แหละพี่น้องขอบขอบขอบคุณคุณป้าและคุณพี่คุณพี่หลายๆเด้อน้องซีน่ะเอิ้นคุณป้าบ่สิคุณพี่
คุณแม่
คุณแม่อืมเพิ่นเพิ่นโทรมาวิดีโอคอลมื้อไปพระธาตุอิงฮังนะเพิ่นก็โอ๊ยเป็น เอฟ ซี ซุมเราขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะป๊าน้องซีก็ครั้งแรกเนาะซีเนาะ
แม่น
ที่ได้มีข่าวดีใหญ่ขนาดนี้
ครั้งแรก ตื่นเต้นขนาด
ดีใจจน ดีใจจนนอนบ่หลับบ่ซี
แม่น
โอ้ยจนพู้บ่กินข้าวกินน้ำจนสิเพลเลย จั่งได้กินข้าวเช้า
ตื่นน่ะเป็นตื่นตื่นเต้นน่ะเป็นจ้อย
<laughs> อีเหนาตื่นเต้นจนจ่อย มึงจ่อยญ้อนมึงหยัง มึงมึงจ่อยญ้อนมึงข้าวบ่กินหลายกับมึงเต้นหลาย
แม่เต้นขึ้นเต้นเต้นขึ้นป้าเจ็บเอวเมื่อเมื่อรถแห่ล่ะ
<laughs> ไปเดาท่าจนแอวเคล็ดอีเหนามึงเอ้ยจั่งแม่นซะ
เต้นเต้นมาเป็นมาน้อยมันขึ้น
ลองเอิ้น ลองโทรหาอีซุยมันว่าบ่ได้มาบ่
มันว่ามันว่าลัดเอาเลยเด้อมันว่ะ
อ๋อ แปลว่าเขาเจ้าบ่จักเรือนมึงเนาะ เออ แล้วมึงเห็นแล้วมึงลัดบ่
แม่น
เออๆๆๆโอเคอ่ะเฮ็ดกินแล้วลงไปเลือกกัน อ่าคุณป้าคนสวยฝากมานำบ่าวบอยเนาะหนึ่งหมื่นบาทพี่น้องจ๋าป้าให้มาคุณแม่ให้มาหนึ่งหมื่นบาทก็ให้ไปหนึ่งล้านให้กลับขึ้นไปหนึ่งล้านบาทเนาะสิเนาะ
โดย
อืมสาธุ จะแม่นเพิ่นใจบุญกุศล เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้เพิ่นกดเบิ่งกดชมก็ให้เพิ่นได้รับคือกันพี่น้องจ๋าผู้ติดตามสี่หมื่นกว่าซับก็ให้เพิ่นได้รับโชคใหญ่ล้นทับคือกันเนาะ กินข้าวกับหยังก็สิ
ได้
โอ้ย
ได้แต่เมื่อวาน
พุ่นน่ะ ไก่แต่เมื่อวาน ก็ลมหนาวมาเลยได้พี่น้องเอ้ย ราคาเท่าใดแน่นี่นะ
ตัวนี้สามหกนะ
ตัวหลุมนะ
อ๋อตัวตัวลงนะสี่พันสอง
อ๋ออันนี้สามหก
ตัวนี้สามหกตัวนั้นน่ะสามสี่
ตัวใด อ๋อ หากว่าพื้นตัวนี้น่ะมันสิบ่เป็นเป็นถง
บ่เป็นคือกัน
บ่เป็นบ่อ๋อ
เป็นพีอีมันบ่เป็นหยังดอก
เออ
เอารถดีรถเป็นหยัง
<laughs>
มันจังสูง
จักแล้วแต่เงินนางโลด เพราะว่าเราก็เคยใช้ที่นอนนำเพิ่นหลายอันแล้วได้สองสามอันแล้วเราก็ซื้อนำเพิ่นนี่แหละ อยู่บ้านได้เกาะ
นอนมันบ่ได้เป็นอกบ่
บ่บ่ของเราน่ะบ่เป็น
ย้อนว่ากีบไม่ไผ่คือดังไผ่น่ะ
โอ้ยว่าไปไปจะเอาไม้ไผ่เฮ็ดได้
<laughs>
นอนผู้มือบ่มีไม้ไผ่ดอก
อ่า ยายแปรอยากได้บ่ยายแปรก็ได้ ฮะ
ไปก็เอาสองอันเฮ้ย
อยากได้ก็บ่มีเงินโอ้ยแต่อันเดียวก็ยังพอแห้งเลย
สองอัน
นั่น <laughs> อยากได้ขายงูเถิกเจ้านั่นลูกสาวว่ะ มักสีได้สี ของเอาไปก็บ่แม่นเราสิได้เห็นสีมันเนาะเอาไปเราก็ได้เอาผ้านอน ผ้าปู
ไป
ผ้าที่นอนปู
ที่นี่เฮาอยากได้
นอนโลดเลย ฮะ
อืม
อยากได้สีนี้
บ่สิ
ฮะ
สามพันเท่าใดก็อ้ายนี่นะ
ตัวนี้สามหก
สามหก
ตัวนี้เท่าใดก็
ตัวนี้สามสี่ตัวนี้สี่สอง
สี่พัน
โอ้ยคันแม่นสี่พันเจ้าว่าได้
สี่พันสองบ่
ได้บ่ สี่พันซื่อๆอีซีมึงสิเอาอยู่คันแม่นต่อได้
ถ้าสี่พันเฮาเอา
แน่
อืม
เด้
อืม
เออเอาก็เอาใส่อยู่ดอก
เด้ มันดีตัวนี้น่ะ
เออมา
จะได้ดี
นี่นี่นี่
เออมันก็สิทนกว่าตัวทึ่งหน่อยนึง
อืมมันทนกว่าแล้วก็มัน ทนกว่าหลายปีว่าซั่นซะ
เพราะว่าตัวนี้มันสองหน้าเด้นอนได้ทั้งสองทาง
อืมอานุ่มอีหลี
เดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันนุ่มดอกบ่ทันใช้
อืม อืมๆ
แล้วเราใช้ไปมันก็นุ่ม
เออมันยังใหม่
เอาบ่สิเอาตัวสี่พันนี่บ่
ก็แนวนี้แหละ
แม่น
ตัวใดล่ะ
เพราะว่าเห็นบ่หน้ามันน่ะพี่น้องนะมันมันต่างกันเนาะสามพันหกซะบ่ กับสี่พัน
อันนี้สามพันหกกับสี่พันมันก็ไกลกันเติบเอาเอาลองเบิ่งรุ่นลื่นกันหลายเติบได้อัน
อืมโอ้ยมันก็ มันก็เอาสี่พันพี้แหล้วหั้นเด้พี่เด้หั้นเด้พี่น้อง
เห็นบ่
ที่แต่ที่มาตก
มันลื่นกันนำสามสี่ร้อยหนึ่ง
สูงตกเขาหักไหน
<laughs>
ย่านแต่ถ้าตก
พ่อย้านลูกสาวตกคอหัก
บ่ตกดอกเขาบ่ได้หยอกกับไผเฮ้ย
อืมบ่ทันมีคู่ยังโสดอยู่
เออ
คู่คู่ก็มี
อืม แต่ได้เป็นอะไรแม่กับพ่อน่ะพร้อมอยู่บ่ตัวสี่พันน่ะ
พร้อมกันแล้วสิไปไสกัน แม่กับพ่อก็เอาตัวนี้เฮ้ยนี่บ่
ไปได้ได้สิเอ้ย
แม่กับพ่อก็เอาตัวนี้
<laughs>
เอารถนะ
บ่สิเอ้ยมักสีนี้อยู่บ่
ถ้าเราซี่นี่ก็มากอีกนะ
เออ
มันก็นุ่ม
สีน้ำตาล
อืมอืมอืมเอาสีนี้แหละกูก็ยังมักนำ เพราะว่าเอาไปเฮาก็ได้เอาผ้าปูที่นอนปูเด้สิ มึงมีบ่มีบ่มีก็ไปซื้อเอา
แต่บ่ปูมันก็สินอนเต็ม
แม่น
ว้าย
I love you เพิ่นมามาแต่จูเตามีแต่ขี้ตมพู้
ปูบัดนี้มันก็งามเลย
อ๋อ
ได้ตัวเลยสีชมพู
ไปปั่นเต่านะ
เอาสีแดงเอาสีแดง
ไป เอาขึ้น คือมาผู้เดียวซะมื้อนี้น่ะ
เออมาผู้เดียวมื้อนี้
ค่าย่อนะน้ำนั่น
ผู้บ่าวเพิ่นอันนั้น
ร้อยหนึ่ง
ผู้บ่าวเพิ่นอัน
ราคา
อันนั้น ข้าเวีย เก้ากับผู้บ่าวมานำได้ใครที่นอน
อืม นี่พี่น้อง
ไม่นี่ละบ้า ไม่แต่งถ้าเราผู้บ่าวมานำแล้วก็เอาที่นอนเลยไปหยัง
ขึ้นไปเบิ่ง มึงเมียนแล้วบ่สิบ่นอนน่ะสิ เสื้อน่ะค้นออกมานอกก่อน อืมเสื้อขาดนะ
โอ้ยทีมเชื่อหน่อยละบ้า
เอ้ยกระบาบเสื้อน้อยกูเนาะอืม
ก็แบบเชื่อน้อย
<laughs>
มันต้องกินมันเขียนหน่อยนะ
ที่นอนหน่อยเพิ่นถิ่มแล้ว
เอ้ยถิ่มแล้วบาดนี่
แล้ว
พ่อกับแม่ก็เอารุ่นนั้นก็ได้นอน
สาดน่ะดึงมันคุ้ง คุ้งพา
มันก็สิถึงบ่เนี่ย
อืมพอผมกระทิม บ่ต้องตุ้ม
เออถิ่มเบิด
ดึงมันคุ้งพาผู้สาด เอาพลอยมากวดซะก่อนสิ ดึงออกมันสุดกันบ่ต้องเอาจอดกันสาดนะเพราะว่าที่นอนมันกว้างเออเอาพลอยมากวดบัดนี้นะ เออเอาพลอยมากวดก่อน ยังแต่ หมอนผ้าห่มบ่สิคุณแม่ให้ซื้อนะ
แม่น
ฮะ
แม่น
อะไรกะมุ้งบ่มึงสิซื้อใหม่บ่ ผู้หนาโป่งผู้กวดไปผู้ยังสิกวดออกมาหาลมถังเขาของเก่า กวดลงแถวขอกแค่แจหัวนะ นอนผู้เดียวกัน มึงดูผู้ผู้ข้างผู้ นอนผู้เดียวก็เฮ็ดหกแท้ๆ
ง่าย
ดีใจนำนางสีพี่น้องเอ้ย อื้อหือ ได้ที่นอนราคาสี่พันบาทพู้ มีแต่สามพันสี่ สามพันหกพี่น้องเอ้ยมันกระเทินเนาะ
เอาไว้กับที่เขา
มันก็เลยตัดสินใจเอาตัวสี่พันพี่น้องเขาเอิ้นสี่พันสอง เอาไปเมียนลูก ผ้าห่มนาง <laughs> กล้องเอาเหยาะ เสื้อขาดกับผ้าห่มมันขาดพี่น้องเอ้ยอ้าวถือถั่วแจ่วแล่น อืม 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 ดีใจ ดีใจจนนอนบ่หลับว่าซั่นพ่อพะย้านลูกตกกันที่นอนคอหัก
เป็นจ้อยไว้
เอาสูงหลายว่า เอาเขี่ยวกวดอะไรให้พ่อมึงหามเข้ามา <laughs> อืม
จักปีแล้วลูกสาว
ห้องก็ มันสิมานแล้วยังวะ สองสามปีแล้วสิมานแหละ
เห็นหม่องนั่นจ้า
แต่ซ้ายบอกมันอยู่นะคือบ่เห็น
จักคันหม้องอยู่เห็นหม้องอยู่สิไปขุบเอาโลดนะสิ
เออคะแนนบางอยู่เดี๋ยวไปโคกเอาด้านนี้
เคยมาเห็นหน้าซอยก็ดี
มันสิล้มประตูอยู่บ่วะ ล้มอยู่ดอกเนาะ
ได้ลูกเคยมาเห็นหน้าซอยก็ดีแล้ว แจ้งเอาเด้อที่หามาให้
มึงสิแต่งเอาอยู่สิ
ขายหน้าแต่งอ่ะแล้วนะ
เออ
ขายหน้าแต่งเอาโลด พี่อ้ายเช็คเอาเขาได้บ่ผู้เดียวนี่ เอาเขามานะแม่
ได้ดอก
ไปห้ามซะสิ
รับแข็งอยู่
เราแข็งอยู่ป่า
เบิ่งอยู่ฮะ
โอ้ยประตูก็ฮอดใครฮอดบ่ได้
ตั้งทาง
เอาทางใดขาววะ
เอานอนลงซะก่อน
เอาตั้งเอาตั้งนอนลง
โอ้ย
คือแล้วคือแล้วบ่บ่บ่
นั่นกูต่ำ
เอาเอาตั้งทางทางมันสั่นนะเด้พี่อ้าย
ได้อยู่ดอก
โอ้ยลมประตูอยู่บ่เด้
เยอะๆอะไร
โยม
ยังไป ดูดไปอีกได้หนึ่ง
มันเป็นผักขึ้นบ่ เป็นผักขึ้นสูงเติบ
เสลียงเขาโอ้ยมันสูงกว่าประตู
เออฮะ
เจ้าขึ้นมาเอาเข่าให้แน่ <laughs>
ได้อยู่ดอกมันบ่ได้สูงปานใด
พอดีพอดี
พอดีงาม
ย่อเขา
ห้องห้องผู้สาวครับ เอาบ่จะเข้านะห้องผู้สาวอย่ามันนั่น
<laughs> เอาหน้าได้ก็ได้บ่นี่บ่
ได้ได้หน้าได้ก็ได้
อืม เออเออ
คันจะให้มันงามก็เอาหน้าตัวตัวมันมีติดหน่อยนี่แหละคุณเชิงเออ
เออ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 
โอเคเลยฮะ
เอาขึ้นมาดิ
เออ
โอ้ เฮ้ยคันได้เคยไหมมานี่คักอีหลีได้นี่นะ
ปิ่นมันเซิงนะสิมันบ่เซิงนะ
เบิ่งว่า
ลงกันหำ
คันได้เคยไหมมานี่คักแล้วมันไหลมาใส่กันทั้งนี้
เออ
ไม่
ถ้าจะให้มันเพียงกับห้องมาทางนี้ด้วยนางห้องทางนี้ขึ้นหน่อยหนึ่ง
มันเฮือนเพิ่นมันเงี่ยงเนาะ
เออเงี่ยงน้อยหนึ่ง
มันจิตกนอนนี่ได้นี่
อืม
มันก็เงี่ยงแล้วครับพื้นมันก็เพียง
ตกคนนอนอีกแล้ว
อีสีมันก็สิไหลไปแล้วเฮือนเงี่ยง
เออ
เออไล่ลงหนีนะ
เช้ามันตูดลงจนนี่นะบ่ทันได้ยับขึ้น
อืม
เออจิกขึ้นจิกขึ้นเด้อ
เออก็ว่าอยู่หั่นน่ะที่นอนมันเงี่ยงมาทางน่ะพี่น้องเอ้ย
แม่นนะจิกขึ้น
พ่อมาอีกเลย
อืม
ถ้าแม่นได้ผัวหักคักพุ่นแล้วกองเหาะอยู่ทางพุ่นหมด
เหรอ
<laughs> กองอ่อนเหยาะว่าห้องเพิ่นก็พอดีอันน่ะเลย
เออเออเออเดี๋ยวเห็ดอะไรได้มัน
ก็แม่นเอาตู้เสื้อผ้าก็บ่ได้เต็มที่นอนทีเดียวเต็มเลย
ต้องต้องเอาเบิ้งหันมันได้ประจักแปดสิบเซนผู้ได้ตุ่
เอาอีกได้อันนี้ก็มีเบียกคือกัน ยัง
ผ้าปูบ่ทันมีพี่น้องเอ้ย
กิ่วกิ่วว่ามันตกอันตกนี่ตกเลยนะ
น้องก็ไปเกลือขี้ต้มแล้วก็มาเกลือซอยกัน
อืมอืมอันอันเอาเอาถุงยางออกก่อนคันสิปูน่ะพอมันพอมันดังแล้วสินอนบ่หลับต้องจีกถุงยางออก
มันกระดังแล้วเลย
โอ้ยมันอย่าหัวมัน
อา
มันดำ
นะ
พู้นน่ะแม่ยะ
เดียวมันบ่ดังดอก
แม่ย้านที่นอนเออแล้วแต่บ่อยากจีกออกก็ย้านมันดำ
อืม นี่ก็มันอืม
นอนผู้เดียวมันก็บ่ดังดอก
ใช่แหละอันห้าม
ที่พุ่นมันมานี่
เอาเงินไปจ่ายเขาเจ้าบัดนี้
ตรงใครเขา
มันคือยังเฮือนปูนได้ปูน
อืม
สี่ก็อันแดงพึ่งเลยนะ
มันขี้ดินทางเข้ามา
เออ
โธ่นางกำลังสิจกเงินจ่ายพี่น้องโอ้หม้องไว้กูเห็นแล้วหม้องไว้เงินน่ะมึงบาดนี้
เอาห้องห้องรัดมาว่าได้จะให้ชื่อไปนะ
อา
เมื่อวานเขากินย่างเป็ดย่างไก่เขาทอด
อืมมันโทรอยู่เราบ่ได้มาแล้วไปอะน่ะป๊าขี้ฝุ่นหั้นนะใส่เฮ้ยผีออกดูเฮ้ยอยากเห็นเด้อเฮ้ยเงินหมื่นน่ะเฮ้ยผีอยากยกบ่เฮ้ยอาอืมนับนับมาสี่พันแล้วยัดเข้าหกพันอืมเก็บเมี้ยนจักหน่อยไปเที่ยวเวียงอีกเด้อนี่จักหน่อยก็ไปซื้อผ้าปูแล้วก็หมอนนับคักๆเด้อเฮ้ยเรือเราบ่ได้ส่งคืนมึงได
โอ้ยคักแล้ว
ส่งอยู่ดอกมันดี
ถึง <laughs> อี
ขอบใจขอบใจนะ
อืมอืมพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแรงสุขุสุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกๆท่านก็ได้ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ๋า
เนี่ยหาไม่ได้ไม่ได้เก็บเอาอีก
<laughs> เหี้ยอีกอันหนึ่งบ่
ใหญ่ละเรื่องเลยนะ
เก็บไปให้อีแม่กับอีพ่อนี่บ่
ใหญ่บ่ได้บ่ได้